สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่ 10 นะคะ เมื่อวานของมาดามเข้าไป 3 ตัวโต๊ดเด้อค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 10 วันจันทร์ถึงจะออกอีกนะคะ ลาวพัฒนา มีใครได้ใครตามมาดามไหมเนาะ ถ้ายังไม่มีใครได้ใครตามมารอติดตามชมว่าวันนี้ของมาดามจะให้ตัวไหนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามาดามสรุปเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะ อยู่ในสรุปเจ็ดเซียนดังของมาดาม บัดสิว่าหาบ่เห็น บัดสิว่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า FC บอกว่าจะตาม ตามบ่เนาะ คันยามตามบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ ยามเข้าบ่ได้ตาม เอาใหม่ค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณ ไปดูตัวเลขแนวทางของมาดามกันค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นของมาดามนะคะ เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใด มีไผได้ไผตามมาดามบ่น้อ เมื่อวานเนาะ ของมาดามแตกสามตัวเด้อค่ะ แตกสามตัวโต๊ด เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะด้วยสามตัว รัฐบาลลาวออก 431 ของมาดามเป็น 134 พ่อแม่พี่น้อง กลับกันเนาะ โอ้ย เกือบแตกตรงๆ เนาะ แต่จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ ตัวรูดมาทั้งบนและล่างเนาะ โอ้ มาด้วยกัน ขอโทษขออภัย ตัวรูดกอดคอกันมาเฉย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าใครได้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่ พี่น้อง พอบ่ตามเข้าปุ๊บเนาะ คันตามบัดหลุดปั๊บ โอ้ยเนาะ จักสิว่าจังใดเนาะ มาดามกะ โอ้ย โอ้ยคือกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยคือกัน เพราะว่าสองตัวไม่ผ่านเนาะ ผ่านแต่สามตัว อยากได้ทั้งสองตัวทั้งสามตัวเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าบ่ นี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะ เมืองพ่อบ่มี มีแต่เมืองพลเด้อค่ะเด้อ เมืองพอไม่มี มีแต่เมืองพลเด้อค่ะ พอได้สามตัวก็อยากได้ทั้งสองตัว จับคู่ให้เฉียดมาก 14 ออก 1331 แตกสามตัว แต่ไม่ได้จับคู่สองตัวเนาะค่ะ เอา ถ้าใครเป็นแฟนคลับของมาดาม ถ้าจะตามนะคะ วันจันทร์ที่จะถึงนี่นะ ว่าจะผ่านจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะ มาดามว่าอยู่ ตามซุงวดเด้อ คันบ่ตามมันสิเป็นจังซี่ละ มาดามว่าเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลุดกระจุย หลุดสุดๆ หลุดบ่มีหม่องเงื่อนไขเลยเนาะค่ะ งวดก่อนก็ให้ 06 ออก 50 ของมาดามเนาะค่ะ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นเข้าไป 05 ตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แล้วก็หลุดสุดๆอีกเนาะค่ะ มันก็บ่เป็นตาเพิ่นตามแล้วมาดามเจ้าก็ได้เนาะ บอกความจริงเนาะค่ะ เพราะว่าหลุดแน่สองงวดติดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าบ่โอ้ยตามบ่ได้ดอกมาดามเที่ยวเขาเที่ยวหลุดติเอาบ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เป็นแนวทางก่อนเผื่อจะเข้าจะปังวันไหนที่ปังตลอดค่อยว่ากันเนาะค่ะ เมื่อใดปังสุดๆไปน้ำกันได้พุ่นละจังค่อยไปเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเดือนกรกฎาคมก็เดินอยู่เนาะ วันนี้ก็เข้าไป59ตรงๆ05ตรงๆงวดนี้แล้วก็59ตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะ เดือนกรกฎาเริ่มตั้งแต่วันที่18ก็ถือว่าเดินดีอยู่เนาะพ่อแม่เนาะพี่น้องเนาะ มาถึงวันที่24ก็ยังเข้าอยู่เนาะ อ่ะ ให้เบิ่งข่าวๆเนาะค่ะสำหรับแฟนคลับของมาดามเนาะเผื่อจะตามมั่ง ตามของมาดามมั่งเนาะค่ะ แล้วก็มาดูว่ามีของใครมั่งนะคะที่เข้าไปเนาะ ของ FC รามอินทรา เข้าเต็มๆ แค่4หางนะรอติดตามชม เข้าไปแล้ว2ตัวมาตัวจริงๆค่ะตัวรูดนะคะ2ตัวมาตัว ที่มาดามบอกประจำวันนี้ให้มาแล้วนะ2ตัวมาตัวนะ ถ้าใครจะตามของรามอินทรานะคะรอติดตามชมเดี๋ยวจะลงให้ นะคะ หรือว่าจะให้ลงของใครก็คอมเมนต์เข้ามาค่ะ แล้วก็แฟนคลับของชอเชษชัยกลับมาอีกแล้วค่ะตัวเน้นตัวเจาะนะ เน้นให้แค่4หางนะเข้าไปอีกแล้วค่ะ4884ของชอเชษชัยยังไม่หลุดนะ เพราะว่าของเขาถือว่าเดินดีหนาตึบเลยนะพ่อแม่พี่น้องของชอเชษชัยเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครเป็นแฟนคลับชอเชษชัยรอติดตามชม แล้วก็ของแรกมีที่มา ของแรกมีที่มาก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะค่ะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะค่ะ ตัวรูดมาทั้งบนและล่างเหมือนกับชอเชษชัยนะ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ จับ ตัวเน้นแค่4หางนะคะใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา รอติดตามชมเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของอปอยเป็ดของอปอยเป็ดก็เข้าไป 4884 ตัวรูดมาทั้งบนและล่างนะคะ ของอปอยเป็ดยังไม่ได้ให้มานะรอค่ะ แล้วก็ของปู 07 ก็เข้าแต่ตัวรูดนะคะรูด4เข้าบนล่างเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะจับ43ออก48แล้วก็31เนาะเกือบ จับ32เนาะค่ะออก331เนาะของปู แล้วก็ของอยอดนะคะของอยอด เข้าแต่ตัวรูด1นะคะจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ อ่ะรอติดตามชมอยากให้ลงของใครคอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะค่ะเนาะเรามาดูของมาดาม ดาราวาสิพานบวันจันทร์เนาะค่ะเนาะเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อค่ะเดี๋ยวอ่านให้ทุกตัวเด้อค่ะคุณป้าคุณลุงเนาะ สำหรับสายลาวพัฒนา ถ้าอยากติดตามเตรียมตัวเตรียมสมุดปากกาจดเนาะค่ะสำหรับ ที่ แคปหน้าจอไม่เป็นไม่ทันเนาะค่ะเนาะ ของมาดามให้วันนี้รูดลาวพัฒนา ในวันที่12เขียนวันบ่ผิดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาดามเขียนฮานอยผิดตลอดเลยลงให้เพิ่นผิด หมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ของมาดามให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันจันทร์ที่12 6กับ8 2ตัว6หาง61 62 63 81 82 83เบิ้ลก็จะเป็น66 88 3ตัว4หางแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะ61 63 81 83 3ตัว อู้ลืมอ่าน3ตัวให้เพิ่นได้เนาะบางหันเนาะมาดามว่าอย่างดีเนาะ เอา3ตัวนะคะ681 682 683 668ตัวเน้นตัวเจาะ3ตัวเน้น2หาง681 683เด้อค่ะถ้าใครจะตามของมาดามกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้มาดามก็ไปทำ คลิปเนาะ ที่ ที่โพนปวกเนาะค่ะ ที่โพนปวก เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ที่โพนปวกก็ให้มา 520 เนาะเมื่อวานเนาะ แต่ว่าบ่เข้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเอาไว้ลุ้นรัฐบาลไทยเด้อค่ะ เดี๋ยวมาดามจะไปอีกรอบหนึ่งอยู่เนาะ เพราะว่ามีคนได้เยอะมากที่มาดามสัมภาษณ์คลิปสุดท้ายที่มาดามไปเมื่อวานเนาะ เข้าไปติดตามเด้อค่ะ ว่ามาดามพูดว่ายังไงสัมภาษณ์ที่ขายลอตเตอรี่แบบไหนมั่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะค่ะ ไปถ่ายบัตรรอบใดเนาะว่าติ <laughs> รอบเหลือหน่อยค่ะ ใกล้สิได้กินรัฐบาลไทยแล้วค่ะ ใกล้สิได้กินเงินเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาคอมเมนต์ดีๆ ให้มีกำลังใจได้ให้หัวเราะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ถ้าใครจะตามของมาดามเนาะ เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เดินทางไปไหนมาไหนขอให้มีแต่โชคแต่ลาภเนาะให้ตลอดปลอดภัย คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ